สิบบาทนะครับ เป็นเนื้อหมูครับเนื้อคอหมูย่างเท่าไหร่ครับ
สี่สิบ
สี่สิบนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พี่หมีนะครับจะมาส่งรถให้กับลูกค้าที่ทำการจองรถไว้กับเรานะครับผมวันนี้เราจะมาอยู่ที่หมู่บ้านนันทวันสิบนะครับผมหรือซอยเรียบวารีสามสิบเจ็ดนะครับหนองจอกนะครับผมวันนี้พี่หมีมาส่งรถถึงมือลูกค้าเองเลยครับซึ่งวันนี้รถที่พี่หมีมาส่งให้กับลูกค้านะครับจะเป็น Toyota Avanza นะครับ หนึ่งจุดห้า เอส ปี สองพันสิบหก นะครับมีบริการรับส่งถึงที่นะครับเซ็นเอกสารส่งรถให้ฟรีครับซึ่งลูกค้ารายนี้นะครับทำอาชีพค้าขายนะครับขายหมูย่างนะครับผมและเข้าโปรโมชั่นของเรานะครับออกรถลูกค้าใช้เงินเพียงห้าร้อยห้าสิบห้าบาทเท่านั้นครับซึ่งไม่เชื่อเดี๋ยวพี่หมีนะครับจะไปตามสัมภาษณ์ลูกค้านะครับว่าออกรถห้าร้อยห้าสิบห้าบาทจริงหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวไปชมกันเลยครับไม้เท่าไหร่พี่สิบบาทนะครับเป็นเนื้อหมูครับเนื้อคอหมูย่างเท่าไหร่ครับ
สี่สิบ
สี่สิบนะครับนี่ครับไม่ต้องตกใจนะครับอันนี้เป็นลูกค้าของพี่หมีนะครับที่มาออกรถกับทางร้านนะครับทำอาชีพขายหมูย่างนะครับผมหน้าร้านของทางลูกค้านะครับ ใครสนใจมาอุดหนุนได้นะครับที่ซอยเลียบวารีสามสิบเจ็ดนะครับรสชาติต้องขอบอกว่าสุดยอดเลยครับออกรถกับทางร้านเป็นไงบ้างพี่ออกรถใช้เงินเท่าไหร่ครับพี่
ห้าร้อยห้าสิบห้าบาทครับ
ครับผมอ่าครับเห็นไหมครับทุกคนก็คือออกรถห้าร้อยห้าสิบห้าบาทได้เลยสำหรับทุกอาชีพนะครับผมไม่ต้องใช้เงินใดๆเพิ่มเติมนะครับผมแต่ต่อไปนี้เดี๋ยวรอลูกค้าปิ้งหมูก่อนนะครับเดี๋ยวพี่หมีจะรอชิมนะครับผมครับสำหรับใครที่สนใจรถมือสองนะครับออกรถเพียงห้าร้อยห้าสิบห้าบาทสามารถออกได้ทุกอาชีพนะครับผมสามารถกดไลค์กดแชร์ได้ที่เพจรถบ้านดีพร้อมนะครับผมหรือติดต่อ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สอง ศูนย์ หก สอง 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 นะครับผมผมเซลบอลรถบ้านดีพร้อม ต้องขอขอบคุณคุณวรพลนะครับที่ เลือกไว้วางใจรถบ้านดีพร้อมนะครับผมขอบคุณครับ